สวัสดีครับ วันนี้จะปามาทำแหนมนะครับ หรือว่าส้มจิ้นนะครับ ผม ก็จะมีหมูบดนะครับ หมูบดนะครับ ผม แล้วก็มีหนังนะครับ หนังหมูหนังต้มแล้วนะครับ ซอยนะครับ ผม ชอบใหญ่ซอยใหญ่นะครับ มีเกลือมีชูรสนะครับ ผม แล้วก็มีกระเทียมครับ กระเทียมแล้วก็พริกพริกขี้หนูนะครับ ผม มาดูวิธีการทำกันครับ ใส่เกลือใส่ชูรส <coughs> ใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ นวดไปเหมือนๆครับให้มันเข้ากันนะครับ ทุกอย่างเข้ากันครับผม สังเกตพอนะครับ ถ้าว่าเกลือปอนะครับ ความเค็มปอนะครับ มันจะเหนียวนะครับ ผม จิ้มพอนะครับคือเค็มไปน้ำไปนาไปสักน้อยนะครับ แล้วก็ใส่หนังครับผม ครับผมผสมหนังให้เข้ากับจิ้นนะครับ หลังจากนั้นใส่พริกลงไป เรียบร้อยแล้วครับ ส้มจีนนะครับตั้งเหนือของเฮานะครับ สูตรเมืองเมืองนี่นะครับ ชอบอันไหนใส่อันนั้นครับชอบกระเทียมใส่กระเทียมหนักๆชอบพริกใส่พริกหนักๆครับผม เดี๋ยวจะไปใส่ถุงก่อนนะครับ หรือว่าบางคนที่เป็นสะดวกเอาไปห่อตองก็ใส่ตองนะครับ ผม แต่ผมจะใส่ถุงไว้นะครับ ลองไปทำกันพอนะครับ ส้มจิ้นหรือว่าจิ้นส้มนะครับ สูตรมังกร ครับ ครับผม มีแหมสูตรนะครับ ใส่ข้าวข้าวนึ่งลงไปนะครับ ผม เพื่อจะได้ส้มเหลวนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วนวดมันเข้ากันนะครับ นวดไปเหมือนๆครับบ่ต้องกลัวนะครับ ผมยิ่งนวดเหมือนยิ่ง อร่อยนะครับ บางคนบางท่านนะครับ นวดเรียบร้อยก็เอากินได้เลยนะครับ แต่ผมจะใส่ห่อไว้นะครับ ประมาณหนึ่งถึงสองคืนนะครับ รับรองส้มแน่ครับผมส้มจีน ลองไปทำก่อนพอนะครับ ง่ายๆครับผม ยิ่งเขาใส่กระเทียมนัก ความหอมจะมีนักนะครับ แล้วก็ความเปรี้ยวความหยังก็จะมีมานะครับ อ่า จะเปรี้ยวเร็วเปรี้ยวจ้านั่นก็ขึ้นอยู่กับว่า อากาศด้วยนะครับ ผม อากาศร้อนก็จะเปรี้ยวเร็วนะครับ แต่นี่เขาใส่เข้าเข้าไปนะครับข้าวนึ่งนะครับ ผม ไปเล็กน้อยนะครับ จะเพิ่มความคือ อ่า จิ้นหมูของเขาส้มเร็วเห็นน้อยนะครับ จะออกรสชาติกลมกล่อมนะครับ ผม เดี๋ยวจะทำการใส่ถุงก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตักใส่ถุงลักษณะนี้นะครับ ยัดลงมาตั้งแจงก้นมาเนี่ยครับใจหนังยางฮัดครับผม ฮัดเข้าไปครับ แน่นๆครับ ครับได้สองห่อแล้วครับ ยังมีแหมนะครับปลาเลอร์ครับจิ้นหมูกิโลหนึ่งนะครับ ได้นักครับผม เอาทิ้งไว้นะครับบ่ต้องแช่เย็นนะครับ ทิ้งไว้อุณหภูมิปกตินะครับ ประมาณสักสองวันนะครับ ความเปรี้ยวก็จะมานะครับ จะอร่อยครับผม ถ้ามันถ้ามันเปรี้ยวแล้วนะครับลองมาจิ้มพอนะครับ สามารถเอาไปนอกในตู้เย็นได้นะครับ ผมเก็บไว้กินเหมือนๆได้นะครับ รับรองครับสูตรนี้อร่อยครับผม เป็นสูตรเมืองเมืองครับทำขึ้น โดยที่ว่าพ่อแม่สอนมานะครับ ผมแล้วมาดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับ ผมลองไปทำกันพอนะครับส้มจีนจีนส้มครับผมหรือว่าแหนม ครับผมจีนหมูหนึ่งกิโลนะครับ กับหนังด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ผมย่าห่อใหญ่นะครับ ผม งบประมาณอยู่ที่ประมาณสักสามสามร้อยบ่ถึงนะ เอาประมาณสองร้อยครับผมถึงหมูถึงหนังนะครับ ประมาณสองร้อยบาทนะครับ ผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับห่อใหญ่ๆครับผม ลองไปทำกันพอนะครับ เน้อทำไว้กินเองนะครับ ปลอดภัยครับผม